ผู้ตัดสินนะคะที่เขาจะช่วยพาน้องนะคะไปยืนรอนะคะก่อนขึ้นเวทีแล้วเสร็จเรียบร้อยรับถ้วยแล้วก็ประกาศนียบัตรแล้วแล้วก็ลงมารอด้านล่างฝั่งนี้นะผู้ปกครองนักกีฬาแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวนันทพัฒน์นันทสุขทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีมอบถ้วยรางวัลและก็ประกาศนียบัตรนะคะในรายการ Tennis Ten Junior Circuit ครั้งที่ห้านะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญแชมป์รุ่นอายุไม่เกินหกปีน้องสุภกรกล่าวสักเล็กน้อยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยนะคะ ค่ะยินดีกับลำดับต่อไปนะคะขอเชิญแชมป์หญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินแปดปีแปดปีกล่าวสักเล็กน้อยค่ะโอเค
รายการนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำลังใจหนู ขอขอบคุณสถาบันพีระมิดที่คอยฝึกฝนหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีกับน้องวันรักษาด้วยนะคะลำดับต่อไปขอเชิญรองชนะเลิศค่ะน้องจิรัชยานะคะถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานด้านบนเวทีค่ะขอ The certification ของเทพมหานครค่ะ เลยนะคะ
ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณลอนเทนนิส ขอบคุณโค้ช ครับ
ต่อไปค่ะขอเชิญน้องๆนะคะชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินแปดปีถ่ายภาพร่วมกับแชมป์และท่านประธานด้านบนเวทีค่ะ และขอแสดงความยินดีให้กับรางวัลชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินสิบปีได้แก่น้องพิริยากรุงอินจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับประเภทหญิงเดี่ยว ไปขอเชิญแชมป์ชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินสิบปีค่ะกล่าวสักเล็กน้อยนะคะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยเชียร์ขอบคุณโค้ชครูมาร์คครูแบงค์ครูจีที่ทำให้ผมพัฒนาขึ้นแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมครับขอบคุณครับ
ค่ะยิน สำหรับเอ่อ กล้องนี้ เช่นกันค่ะแล้วก็ อ่า มี ขอเชิญแชมป์นะคะ กล่าวสักเล็กน้อยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ Please give a speech.
For my mom and daddy. Bye bye.
Thank you so much. Okay, congratulations. ลำดับคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยนะคะประเภทคู่รุ่นอายุไม่เกินแปดปีค่ะ สำหรับรางวัล ค่ะลำดับต่อไปข เชิญแชมป์นะคะ ประเภทคู่รุ่นอายุไม่เกินสิบปีกล่าวสักเล็กน้อยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอขอบคุณพ่อแม่ที่ช่วยให้กำลังใจผมแล้วก็เชียร์ผม ขอขอบคุณเพื่อนที่ชอบมาเชียร์ผม ขอบคุณครูที่ช่วยสอนผมให้ผมเก่ง แล้วก็ขอบคุณครูที่ช่วยผมตีคู่ครับ ขอบคุณครับ
สองสาม
มองมาตรงกลางหน่อยครับ